อุทัยธานี
เด็ดกว่า
โอ้โห อุทัยธานีนี่บอกเลย
กำลังจะไปยื่นใบสมัครกับกกต
สายเลือดเดียวกันค่ะพี่
อืม
อย่างน้อยเราก็สายเลือดเดียวกันเรื่องของเรื่องเป็นเช่นนี้ที่อุทัยธานีริมแม่น้ำสแกกรัง
ครับ
<laughs> ครับ
ซึ่งเต็มไปด้วยปลาแรด
สำ โอ้โห
สแกกลางเดือดใช่ไหม
อร่อยมาก
ปลาแรดนี่นะสิ่งเดียวที่ต้องทำคือทอดกระเทียมอย่าไปทำอย่างอื่น
อืม สิ่งเดียวที่ต้องทำตอนนี้คืออย่าให้หมอคลางดำไปถึง
มันกินแน่
<laughs> มันกินแรดของเธอแน่
เพราะเธอตับนี้เธอไม่มีนอเออมันกินหมดทีนี้ปรากฏว่าวันนี้แต่เช้าเลยเช้าเจ็ดโมงกว่าๆ
<laughs> ใช่ <laughs> อืม
พนุเอ่อพเด็จนุ้ยปรีลง
พระเด็จ
ลงไปแล้วป๋าไปแล้ว
พระเด็จนุ้ยปรีคือตัวแทนของชาดาไทยเศรษฐ์
เดินยังไม่ตรงเลยนะเป็นนายกอบจมาสี่ปี
อ่า อืม
นะเขาอยู่
เมื่อวานเมื่อวาน
เมื่อ
บ้านใหญ่
อ่า
วานไปสมัครตั้งแต่
อยู่บ้านใหญ่
อ่า
เช้าเลย
อ่า
อ่า
อืม
เมื่อวานไปเจ็ดโมงสามสิบเก้าเรื่องงามยามดีถัดมาอีกแป๊บเดียว
อืม
มนัญญาไทยเศรษฐ์
รถตู้มนัญญามาเลยมากับลูกๆสวยมาก
สวยเช้งกระเดะเลยอ่ะ
นี่อบจอุทัยธานี
อืมสถานที่รับสมัครเลือกตั้ง
สถานที่รับเออใช่ไหมก็ถึงวันที่ห้าใช่ไหมห้าหรือหก
ครับ
หกหกครับหก
เออหกนี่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 ป๋าป๋ามาแล้วป๋าลงทะเบียนลงทะเบียนแล้วป๋ามาลงทะเบียนแล้วใส่แว่นใส่ตายาว
อืม ขอใส่แว่นแป๊บหนึ่ง
ใส่เสื้อสีเหลืองใส่แว่นแป๊บหนึ่งอ่ะป๋าเซ็น
อืม
ป๋าเซ็น ป๋าเซ็นแป๊บหนึ่งอ่ะมาตับที่นี่ป๋านั่งรอนี่อันนี้อันนี้ก็พลพรรคของป๋าป๋านั่งรอ
อ่า ป๋ามาเจ็ดโมงยี่สิบสองนาทีนะสื่อจดนาที
เออป๋ามาเจ็บอ่า อันนี้มาแล้วรถมาแล้วรถก็มีนะ
อ่ะสวยเอ้
รถหาเสียงมารอเลยนะโอ้
ย
รถก็มีนะ
ป้ายเป้ยมาเลยนะ
ลูกสาว
รถมีรถแห่หาเสียงมาแล้วนะอ่า
แหม
อืม
ขึ้นไป
นึกนึกว่านึกว่านั่นแหละดาราสาวิกา
ขึ้นไปเสร็จแล้วเอออ่าตรง
เออเหมือนพิงกี้นะ
พิงกี้
เข้าไป อ่านี่เซ็นเหมือนกันมนัญญาก็เซ็น้เซ็นนี่เซ็นแล้วมีคนมาบอกอะไรชิ
แต่มนัญญาเขาก็สวยอะเซนแล ว คนเนี้ยคนเสื้อม่วงได้เดินมากระซิบ
มากระซิบก่อนมนัญญาบอกอะไรขอน้ำหน่อย
อ่า คอแห้งค่ะแถลงนโยบาย
สักแป๊บเนี่ยเนี่ยโทรมาเลยโทรศัพท์มา
โทรศัพท์
แล้วเดินตัวเอียงอ่ะกระโผกกระเพกอ่ะ ลุงอ่ะป๋าป๋า มาคุยอยู่สายอยู่ในสาย
คุยโทรศัพท์นะ
มาคุยแล้วมนัญญาทำหน้าแล้วไง
แล้วไง
แล้ว
แกทำไง
<laughs> แล้วไง
แล้วแล้วไง
ก็
ลูกบอก
แล้วแยกย้าย
แยกย้ายกันกลับมาสิ
แยกแยก
ถ้าดูไปดูอีกทีนึงนะถ้าเรา slow motion ตรงนั้นนะเราจะเห็นแล้วถ้าโทรศัพท์มันจิโกะมากนะ
<laughs> เออ ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอยู่ในสายอยู่ในสาย
อืม
เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
อ่าเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวทีนะ
อืม ดูอีกทีอ่ะดูอีกที แต่จริงไอ้เจ้าเสื้อม่วงมากระซิบมนัญญาไปแล้วนะ
อ่า โลโลก่อนเอาไปก่อนนี่สั่งไม่สาย
แล้วไง
สั่งไม่สายแล้วไงไอ้สมุงนำออกไปเลยไอ้สมุงนำออกเลย
ลูกชายเปล่านี่ลูกชาย
<laughs> เออ
ลูกชาย
เจเศษเปล่า
เจเศษเหรอ
ลูกชายลูกชายเจเศษเจเศษบอกแม่แม่แม่
อ่า เจเศษ
แม่ลุงเขาว่าลุง
เจเศษนี่เซนส์ดีนะ
อืม
คือมาถึงปั๊บลงเข้ากลางก่อนเลยโอเค
อ่า อ่าครับครับเออ
เดี๋ย
โอเค
ครับครับ
วก่อนแหมขอบคุณเจเศษที่คุณคุณไว
ตัดแม่ตัดแม่
<laughs> เออ
มากคุณไวมาก
เจเศษตัดแม่ออกไปเลยตัดแม่
อ่า คุณไว
อืม
ออกไปเลยแล้วแม่บอกว่า
มาก
เราไม่ได้ทะเลาะกัน
อ่า
เราเป็นครอบครัวเดียวกัน
อืม
ยังไงเราก็สายเลือดเจเสมาปกป้องแม่เลย
เออเออเนี่ยเขาเซนส์เขา
อันนี้ดู
อืม
ดีนะ
แม้ว่าฉันจะอ่านี่อยู่ในสายนี่อยู่ในสายนี่คุยกันอยู่ในสายนี่
อ่า มนัญญาไทยเศรษฐ์บอกการที่มาลงสมัครรับเลือกตั้งนายกอบจครั้งนี้ไม่มีจุดประสงค์ที่จะทะเลาะกับใครนะคะเพียงแค่ว่าแนวทางแนวคิดของแต่ละคนไม่ตรงกันแต่เราก็ไม่ได้ทะเลาะกันยังพูดคุยกันดีอยู่เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าแนวทางยังไปกันไม่ได้แค่นั้นและแนวทางนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับผลประโยชน์ด้วยนะคะเป็นเพียงแค่แนวทางในด้านความคิดเท่านั้นเพราะนักการเมืองทุกคนก็เป็นตัวของตัวเองอยู่แล้วทุกคนต้องทำเพื่อจังหวัดของตัวเองอยู่แล้วเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ได้อยากให้มันเกิดเพราะครอบครัวเราก็ถือเป็นอีกครอบครัวที่มีหลายคนขอเอาไปเป็นตัวอย่างในเรื่องของความรักตอนนี้ในเรื่องของการเมืองกับการทะเลาะกันมันคนละเรื่องจึงอยากจะบอกว่ารักกันเถอะค่ะพี่น้องอ่ะอย่างไรมันก็สายเลือดไม่รู้บอกใคร
อ่า ค่ะ ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย
บอกไอ้คนในโทรศัพท์เหรอ
ไม่หลังจากนั้น ชาดาคือคนในโทรศัพท์ แล้วชาดาเนี่ยบอกว่ามันเป็นเรื่องในครอบครัวแล้วชาดาจะแถลงพอตกค่ำคืนมันเดียวกันเองคืองานได้ตั้งแต่เช้าแล้วแยกย้ายไป
เช้าเจ็ดโมงยี่สิบสองนาที
แล้วแยกย้ายไปแล้วชาดามา
ธงชาติและเพลงชาติไทยยังไม่ขึ้นเลย
แล้วชาดามาธงชาติและเพลงชาติไทยตอนเย็น
แยกย้าย
สิบแปดนาฬิกาเพราะฉันทำข่าว สิบแปดนาฬิกามันมาตอน
<laughs> เออ
สิบแปดนาฬิกา
ครับ
เสร็จแล้วพอตกตอนค่ำเว้ยเขามีรายงานว่าหลังจากที่มีกระแสกระแสความขัดแย้งของพี่น้องตระกูลไทยเศรษฐ์ จะลงสมัครทับลายกัน
อืม
เออทับเส้นกัน ล่าสุดน่ะมีรายงานเพิ่มเติมว่ามนัญญายอมถอย หลังคุยโทรศัพท์ปลายสาย กับพี่ชายตัวเองคือชาดาไทยเศรษฐ์ มีคนกลางช่วยเจรจาคือเจเศรษฐ์ไทยเศรษฐ์สสอุทัยธานีลูกชายของมนัญญา โดยลูกมนัญญาบอกมนัญญาว่าคนกันเองคุยกันได้ฉันชอบมากขอทำเสื้อยืดได้ไหมคนกันเองคุยกันได้อืมรายงานเพิ่มเติมบอกว่าจากนั้นจากเนี้ยก็จะมีแต่ป๋าเด็ดน่ะพระเด็จนุ้ยปรีอดีตนายกอบจอุทัยธานีสี่สมัยสายตรงชาดาลงสมัครในนามกลุ่มชื่อว่าคุณธรรม
อืม เออ คุณน่ะทำ
ของอยู่ในมุ้งของชาดาคนเดียวคนเดียวเลยนะ
<laughs>
โดยมีสัญญาใจว่านายเผด็จจะต้องไปขอโทษมนัญญาหรือเบแหม่ม
อืม
ในเรื่องอดีตที่เคยมีปัญหากันซึ่งเราไม่รู้ปัญหาอะไรนะ
ครับ
แต่ชาดาเนี่ยเป็นคนเคลียร์ปมร้อนสายปริศนา สั่งทั้งเผด็จและมนัญญากลับบ้านไม่ต้องสมัครเออ
กลับไปเคลียร์กันก่อนใช่
มนัญญาถอยแล้ว ให้เผด็จคนเดียวแต่ขอให้ไปขอโทษ
คนกันเองคุยกันได้
คนกันเองคุยกันได้เจเศษเป็นตัวกลางอืม
เออ มาให้เจเศษลงเลยละกัน
ไม่ได้ปานั้นจุดไม่ได้นะป๋าต้องลง
ง่ายสุด อืม
ป๋าไม่ได้ป๋าต้องลงป๋าบอกนี่อยู่ในสายนี่ป๋าบอกป๋าเด็ดหนุ่ยปลี
<laughs> คนกันเองคุยกันได้แม่กลับก่อนแม่
เออตัดเลย
<laughs> ตัด
แล้วป๋าจิโก้อย่างนะเดินจิโก้มากนะเดินยังไม่ไหวเลย
จิโกโซเซ เรียกจิโกโซเซ
เออสี่ฉันแบบคุณเป็นยอดเขาสี่ปีสี่เขาอยู่สี่ใช่ไหม
สี่สมัยเหรอ
สี่สมัยยี่สิบปีพี่
สี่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  สี่สี่สิบหกสิบหกปีก่อนหน้านี้มาเป็นมาจากในสจ
เออ อืม
อยู่มายี่สิบปีปลาแรดทุกตัวในแม่น้ำสแกกลางรู้จักเขาหมด
เออ
ตั้งแต่สายพันธุ์ปู
เป็นคนบีบไข่ออกมาเลย
เจเศรษฐ์ไทยเศรษฐ์นี่เขาเป็นสสแล้วนะ
<laughs> ใช่
เป็นแล้ว
เขาเป็นสสของอุทัยธานีด้วยนะ
ใช่
อืม
เจเสร็จไทยเสร็จพี่ดูคนชอบเมืองอุทัยธานีมาก
อ่า
ใช่
ไปกี่ทีก็ชอบมาก
เมืองเล็กน่ารัก
เมืองเล็กน่ารักมากยิ่งตอนเย็นๆอู้น่ารักที่สุดอืม
เมืองเล็กน่ารัก เดินไปเดินมาอาจจะเจอสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าได้
ใช่เมืองเป็นเมืองที่ตึกทาสีอ่ะทาสีม่วงอ่ะทั้งเมือง
ใช่สีม่วงเออสีม่วง เดินออกจากบ้านที่ประทับมาที่ตลาดถนนคนเดิน
อ่า ใช
ตอก่ลงยาได้เลย
ใช่
นะฮะ
ใช่ ใช่อ่า